สวัสดีครับทุกคนผมกลัฟคณาวุฒินะครับวันนี้นะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือน้องแมวนั่นเองและสาเหตุที่ผมอยากจะเลี้ยงแมวนะครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยก็มีน้องจูอยู่แล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าน้องจูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงครับผมก็เลยอยากจะลองเอาน้องแมวเนี่ยมาเลี้ยงด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเอ็นดูน้องอาซาหน่อยนะครับผมที่ผมตั้งชื่อนี้เนี่ยเพราะว่าอาซาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลคนโปรดของผมเองผมเลยอยากให้น้องเขาชื่อนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนเอ็นดูน้องอาซาด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันนะครับผม